สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะวันนี้เรามาติดตั้งรถ CBR 150i เนาะเพิ่งออกจากศูนย์วันนี้เนาะ ไมล์รถอยู่ที่ 11 กิโลนะครับเพิ่งมาตะกี้นี่เองเนาะ นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่โจรต้องถอดซ้ายขวานะตามที่โจรขโมยรถกันทั่วประเทศนะครับ เขาจะใช้ไขควงตัวทีถอดด้านนี้ด้วย ตามที่โจรขโมยกันเขาจะใช้ไขควงตัวทีเจียแหลมๆนะครับแทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บเขาก็จะบิดรูกุญแจจะพังนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถไปเลย ดังนั้นผู้ผลิตรู้แล้วมันมาขโมยนี้เขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจมานะครับ เพื่อไม่ให้โจรมาตอกรูกุญแจนะที่ปิดแต่ตอนนี้ โจรเริ่มฉลาดแล้วเพราะว่าที่ปิดรูกุญแจ ที่เขาแถมมาเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กแบบอ่อนเนาะ ในนี้เป็นแม่เหล็กแบบอ่อนโจรก็ฝังแม่เหล็กแบบแรงๆนะครับฝังที่รูกุญแจมันก็เปิดได้ทุกคันละตอนนี้ก็ถึงปิดก็เปิดได้หมดเนาะ การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือ อันดับแรกครับล็อกปิดเสียงนะกดล็อกให้ดูนะครับ รถใหม่เลยเนาะเพิ่งออกเมื่อกี้นี่เอง ล็อกปิดเสียงกด2ครั้งนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบถ้าใครมาโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้อง มีแต่ไฟเลี้ยวออกนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเนาะการขโมยทั่วไปโดนรถหน่อยก็จะร้องนะฝนตกฟ้าร้องก็จะร้อง การขโมยผมจะร้องต่อเมื่อ มีคนใช้กุญแจผีนะครับสมมุตินี่กุญแจผีเนาะแทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บเดี๋ยวผมจะบิดพร้อมสตาร์ทเนาะ บิดปุ๊บ สตาร์ท ไม่ติดนะครับ บิดกลับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับจะหยุดต่อเมื่อมาปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้นแต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะ จุ่มน้ำให้ดูนะการขโมยผมกันน้ำได้เนาะขี่รถตากฝนนี่น้ำไม่เข้ารีโมทเนาะ การขโมยทั่วไปนี่น้ำเข้ารีโมทปุ๊บก็พังแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะมากดสตาร์ทที่รีโมทให้ดูเนาะให้กดสตาร์ทในน้ำเลย กดให้ดูนะครับ รถติดเลยนะ กดสตาร์ทดู รถยังใหม่อยู่นะ ถ้าจะดับเครื่องก็ดับที่รีโมทเนาะ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถเนาะแล้วมีคนใช้กุญแจสมมุติเราไปจอดหน้าเซเว่นแล้วลืมล็อกรถมีคนใช้กุญแจผี เปิดไปที่ on กุญแจผีแทงรูกุญแจแล้วเราลืมล็อกรถ แล้วก็สตาร์ทไป เราเห็นพอดีเนาะระยะ100 เมตรเนาะ เราก็ให้กดปุ่มล็อกที่รีโมทนะครับ รถจะดับภายใน10 วินะครับกด รถจะดับอัตโนมัติภายใน 10 วินาทีเนาะเราก็ตามไปเอารถมาในระยะ100 เมตรนะครับ ถ้าเราเห็น ถ้าไม่เห็นก็พ้นระยะไปก็นะ <laughs> การขโมยผมถ้าสมมุติเราขับรถไปดีแล้วมีคนมาประกบรถเราประมาณว่าเรียกให้จอดเนาะพยายามจะประทุษร้ายให้เรากดปุ่มระฆังนี้นะครับ มันจะเหมือนหวอไซเรนขอทางแต่รถจะไม่ดับนะครับ ดูนะครับ มันก็ดับไปเนาะ โอเคการขโมยผมราคา 1,200 นะครับ รับประกันให้ 1 ปีนะครับ ก็ใครอยากติดตั้งก็ search คำว่ากันขโมยรถใน YouTube ดูก็ได้นะครับ ใน Google ก็ได้นะครับ ลองเข้าไปดูครับขอบคุณครับ